สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องราวของหญิงคนหนึ่งครับผม เธอมีชื่อว่า บาร์บาร่า แอน คิปเฟอร์ครับผม บาร์บาร่าเธอเป็นนักเขียนครับผม และมีผลงานเขียนอยู่เล่มหนึ่งครับผม ที่น่าสนใจมากครับผม ผลงานเขียนของเธอที่มีชื่อว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน อย่างที่ทำให้มีความสุขครับผม หรือว่าชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า one thousand things to be happy about ครับผม เป็นหนังสือที่รวบรวมเอาความสุขที่เธอได้พบเจอมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีครับผม ไว้ในหนังสือเล่มเดียวครับผม แต่ความจริงก็คือในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีครับผม เธอสามารถที่จะบันทึกความสุขของเธอได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น อย่างครับผม แต่เธอคัดมันมาครับผม แล้วก็เขียนลงในหนังสือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน อย่างเท่านั้นครับผม คุณคิดว่าความสุข หนึ่งแสนสี่หมื่น อย่างของบาร์บาร่ามันเยอะหรือเปล่าครับผม ผมจะทำการเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับผม บาร์บาร่าได้ทำการบันทึกความสุขของเธอเป็นเวลา ยี่สิบ ปีครับผม นั่นหมายความว่าในเวลา ยี่สิบ ปีมันเท่ากับ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ วันครับผม ถ้าเราเอาความสุข หนึ่งแสนสี่หมื่น อย่างของเธอมาหารด้วยจำนวนวันนั่นก็คือ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ วัน จะเท่ากับว่าในหนึ่งวันบาร์บาร่าจะมีความสุขถึง สิบเก้า ครั้งต่อวันครับผม สิบเก้า ครั้งต่อวันครับผม และนี่ก็เป็นขุมทรัพย์แห่งความสุขของบาร์บาร่าครับผม ทุกครั้งที่บาร์บาร่าเธอมีความไม่สบายใจไม่สบายกายอะไรก็ตามครับผม เธอจะทำการเปิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านครับผม และเมื่อเธออ่านเสร็จแล้วครับผม เธอจะกลับออกไปด้วยกำลังใจทุกครั้งนะผม ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า บาร์บาร่าได้ทำการบันทึกความสุขอะไรบ้างลงไปในหนังสือเล่มนี้ครับผม ตัวอย่างความสุขที่บาร์บาร่าได้ทำการบันทึกลงไปในหนังสือครับผม เช่นครับผม ฟันซี่แรกของลูกเธอครับผม การที่เธอได้เอาหน้าออกไปนอกกระจกครับผม แล้วก็ร้องเสียงมอให้กับวัวที่เพิ่งขับรถผ่านครับผม การนั่งใต้ต้นไม้ครับ พีนัทบัตเตอร์ครับ ไข่อีสเตอร์ครับผม ควันจากเตาไฟครับผม และอื่นๆเป็นต้นครับผม ความสุขบางเรื่องของเธอครับผม หลายๆคนคิดว่าแค่นี้ก็นับเป็นความสุขหรอ เรื่องแบบนี้มันไม่น่าใช่ความสุขนะ สำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่ใช่ความสุขครับผม แต่สำหรับบาร์บาร่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ว่ามันคือความสุขครับผม เธอมองเห็นความสุข จากเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเธอครับผม เธอไม่เคยมองข้ามความสุข แม้ความสุขนั้นจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามครับผม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม บาร์บาร่าถึงมีความสุขได้มากมายถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น อย่างครับผม ในระยะเวลา ยี่สิบ ปีครับผม เรื่องราวเรื่องนี้มันให้อะไรเราครับผม เรื่องราวของบาร์บาร่ามันบอกเราว่าครับผม เราไม่ควรมองข้าม ความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม ที่ทำให้เรายิ้ม ที่ทำให้เราหัวเราะ ที่ทำให้เราดีใจ ที่ทำให้เรามีความสุขครับผม อย่าคิดว่าความสุขต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆครับผม เช่นวันครบรอบวันเกิดครับผม การมีบ้านหลังโตครับ การเรียนจบสูงๆครับ การได้แต่งงาน หรือว่าการประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นต้นครับผม แน่นอนครับว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันคือความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม แต่คำถามคือ แล้วเรื่องราวเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับคุณทุกวันหรือเปล่าครับผม คำตอบคือมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับเราในทุกๆวันครับผม ความสุขใหญ่ๆที่คุณเฝ้าถวิลหาครับผม มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณทุกหนึ่งปี หรือว่าทุกสามปี ทุกห้าปี ทุกสิบปี หรือว่าทุกยี่สิบปีครับผม มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในทุกๆวันครับผม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เราควรจะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตเรา ในทุกๆวันครับ ถ้าผมเปรียบเทียบความสุขเล็กๆน้อยๆหนึ่งอย่างครับผม เท่ากับเงินหนึ่งบาทครับผม และให้คุณเก็บเงินวันละบาทเป็นอย่างน้อยครับผม เก็บในทุกๆวัน เก็บไปเรื่อยๆครับผม ผมเชื่อว่ามูลค่าของความสุขที่คุณเก็บไปในแต่ละวัน มันจะมีมูลค่า มากกว่าหรือว่าเท่ากับความสุขใหญ่ๆที่คุณเฝ้ารอมาตลอดชีวิตก็ได้ครับผม และนั่นจึงเป็นเหตุผลครับว่า ทำไม เราจึงไม่ควรมองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่เราพบเจอในทุกๆวันครับผม บางทีครับ เวลาที่คุณมีความสุข ใหญ่ๆขึ้นมาหนึ่งครั้งครับผม คุณอาจจะสูญเสียความสุขเล็กๆน้อยๆที่ คุณคิดว่า คุณไม่สามารถที่จะหาได้จากที่ไหนได้อีกครับผม และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้นำมาแชร์ในวันนี้ครับผม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า เรื่องราวที่ผมได้นำมาแชร์ในวันนี้ มันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนครับผม มันจะทำให้ทุกๆคนกลับมามองความสุขเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของของเราครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ